คลิปสองต่อนะคะ เมื่อกี้ติดขัดนิดหน่อย
ติดขัดอะไรครับ นี่ใครอ่ะ
ถ่ายรูปค่ะ
จะนก มาตรงนี้ เอามา โอ้ยว่า มาเร็วฝรั่งขี้นก
รีบให้เร็ว
ไหนอะพ่อปีโป้ เอาอาหารนกใส่มือ โชว์หน่อยสิ
เอามาเลย มาอีก เอามาอีกเยอะๆเลย เอามาเลย มาอีก เอามาอีก เอามาอีก
เยอะไหนอ่ะ
เอามาอีก
ไม่เอาแล้ว
เอา
เอาคืนมาเลยนิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้นก้กินก่อน
โอ
เอาคืนมา อ่ะ
อย่าให้นก นกไม่กินที่ป๊าป๊า
เอามาตรงนี้กัน เอามา เอามาเร็ว เอามา โอ้ย
โอ้วีโบนี่
อืมปีโป้อ่ะ
อาย
กุ๊ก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 
กุ๊กอะไร
มันไม่ใช่ไก่
มันไม่ใช่ไก่ซะหน่อย
มันคือนกไม่ใช่ไก่ เอ้ยมาทำไมเอาเกตัวไง คิดว่าอาหารแล้ว ตามมาตามมา ตามมาเร็ว อ่าตรงนี้ ลองอยู่ได้กับแมว ผมไม่ใช่ไก่ครับ
หมดเลยหมดเลยโอ้ยหมดแล้ว
ไม่ใช่ไก่ตามมามา มาตามมาตามมาตามมาเร็ว
เหลือสองเม็ดเร็วเร็ว
ตรงนี้
อันสุดท้ายแวนสวย
อืม ไปกันหมดแล้ว สมน้ำหน้าพ่อปีโป้
มาตรงนี้
ไปเลย
ตรงนี้
ลูกปีโป้จะถอยหลังตกน้ำแล้วบ่าว
รู้มั้งนะพ่อ
มันตามอ่ะ
ขอจบคลิปสองไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อุ้ย นกเยอะมาก อุ๊ย